ตาม คุณแม่แมวนะคะแม่ร่างที่อยู่อำเภอสูงเนินนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาติดตามไปดูพร้อมๆกันนะคะ
เจ็บหมดดี กว่า เทียนแดง โอ้เทียนแดงก็หมด ของแม่ไม่ได้ออกเพิ่งจะออกตลาดเลย ต้องมาเทียน เยอะเทียนแดง ขอจุดที่ มันมาช่วยเหลือก็มีโชคมีลาภสามตัวสองตัวล่างสามตัว บนอย่างถูกทุกงวดเนอะเพราะปีใหม่ปีนี้มาถูกมาตลอดเลยนะลูกสาขอตัวสามตัว
ช่องพา คุณผู้ชมมาที่
โต๊ะ2 3 4
บ้านแม่แมวนะครับ
7 8 9 10 11 12
จะขอโชคลาภให้ FC นะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2567นะครับตอนนี้มาถึงบ้านของท่านเลยนะครับ
3 4 5 16
ท่านจะมาขอเลขปู่ คือ บ้านอาจารย์แมวนะครับ
ลูกของแม่ทุกๆคนเด้อ คุณพ่อด้วยพร้อมใจมาเด้อ แม่ขอสองตัวเด้อแก้วไอ้ไข่ไอ้เงินไอ้ทอง แกะเล็กแกะใหญ่ น้อย ขอสองตัวล่างเด้อสามตัวขอให้พ่อทุกๆคนมีมานะ เนี่ยของเนี่ยในวัดฉันนะต่างๆนี่เห็นไหมไปสร้างโบสถ์นะ
อ๋อ
ฉันเอามาตั้งเช่ามาองค์ยืนนั่น10,000องค์นั่งนี่10,000เช่ามาทั้งนั้นเลย ไปเขมร แล้วก็เอาไปในโบสถ์มา ทีนี้ของหลวงพ่อสัมมการ ที่ของเยอะเนี่ยไปสร้างมาเรื่อยค่ะ สำเร็จไปสี่โบสถ์ สาธุสาธุขอบุญบารมีขอโชคขอลาภเด้อพ่อใหญ่เลย พระยังไม่ได้จุดใครจุดให้ส่งไปไหน พระยังไม่ได้บอกเรา
ผมไม่รู้จุดยังไง
พระ ถึงมาไปจุด
มีคำด้วยเหรอพี่พันธุ์
ไปดูพาไปจุดนะ
พี่พันธุ์
ใครจุดให้ฉันทีนึงอ่ะเดี๋ยวฉันบอกเล่าเอง ไปไหนนะ
ไฟเช็ค ไฟเช็คอ่ะ
เนี่ยไอ้แค่กลัวจะลงแกเนี่ยแกค่อยหนีอ่ะ
นู่น
จะให้ตรงเอง เนี่ยแกไม่ได้
ประหยัดเด้อ
จ้ะไม่เป็นไร สาม
ตกติดเกินแล้วนี่
จ้ะ
มาซื้อได้ไงสามปีพันใช่
โอ้ยหาแม่นมยากเลยหาไม่ค่อยคล่อง
อืม
ยานี่เปิดกันไปหมดเลยทีนี้
ครับผม
ไม่ค่อยได้ดีกัน ใช่ไหม
ครับ
ก็ฟ้าทูบมาสี่อันเลย
โทรมาสิค่ะ
ขัดเชืองไปหมดทุกอย่างแล้วหาที่ไหนก็ไม่โปร่งใสไม่ค่อย ไปก็ขัดขัดข้องๆเนาะไม่ค่อยได้เต็มที่
ครับ
ดูไปข้างหน้านะคะ
นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงปู่หลวงพ่อดำหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อสารวันที่นี้จงปกปักรักษาโลก วันนี้วันโชควันลาภขอ โชคขอลาภของหลวงพ่อให้ มองเห็นเขาเด้อแล้วขอบูชา เสียงพ่อแก่พ่อเล็กพระนางมั่งมีพระนางเทวีพระนางหงขาวพระนางกัลยาพระนางที่มีเหล็กเครื่องไพวันไพแก้วเงินไพแกะเหล็กใหญ่ขอนี่ขอโชคขอลาภขอบุญบารมีหลวงพ่อให้มาช่วย เทพสุวรรณเด้อช่วยเหลือเด้อวันนี้ที่มาจากทางไกลขอโชคขอลาภที่เขาได้ไปสามตัวสองตัวล่างสามตัวบน ขอหลวงพ่อให้แน่นๆที่ให้โชคให้ลาภลูกมาตลอดปีใหม่ ปีใหม่ได้ผ่านมางวดแล้วขอเด้อของวดที่สองงวดวันที่หนึ่ง
จับตาดูนะน่าไปชม ตาดูพร้อมๆกัน
การ
สาธุสาธุสาธุ สาธุเข้ามาแล้วกดสาธุด้วยนะคะ
ลูกชายไปไหนเนี่ยลูก
ลูกชาย
ไปที่
ว่า
ลุง
เอาอะไร
ลุงไปข้างหน้าเลยลุง
ไปข้างหน้าเลยค่ะ
ขอหน้าไม่
ขอน้ำด้วย
นี่พ่อแกให้หวยเราแล้วลูกเนาะ
ให้แล้วค่ะ
ครับ
ดูให้ดีนะลูกนะ นี่งวดที่14และ15ลูกที่เขาให้มาเนี่ยลูก
จำไม่ได้แล้ว
งวดที่แล้วเขาก็มาให้นะ285ลูกมีซื้อกันเองเนาะ หลานบอกลุง
ไม่ได้ยิน
บุหรี่ก็ไม่มีดูดเลยนะพอลงมาเนี่ย ขอบุหรี่พอดูดหน่อยได้ไหมลูก
บุหรี่อะไร มีแต่เอสเขียว
โอ้ล่างจะว่างไหมนะลูก
ว่าเลยร่างเขาไม่ให้ดูด
เอาขอน้ำ แก้วลูกนะ
เขารอดแล้วดูดเลย
เราดูด
โอ้
แก้ว
ไม่เป็นลูกเนาะลูกดูดไม่เป็นลูก
ดูดไม่เป็น
ล่างนี่ถึงเวลารับแล้วนะทำไมไม่นั่งล่ะลูก
เขา
จะได้ถอยลูก
ไม่อยากลงหรอก
จะให้เอาแต่ล่างคนเดียวลูกเนาะ ล่างยังไม่ค่อยดีอยู่ลูก นี่ไปเมื่อเช้านี้ ไปกันเมื่อวานไม่ได้ชวนเขาตาเซไปใช่ไหมลูกเนี่ย
ไม่ได้ชวนนะครับ
เขาตามไปตามมาที่ลูกเนี่ย
ครับ
เนี่ยมาอยู่หน้าบ้านหน่อย แล้วไม่ชวนเขาเลยลูก
ไม่อยากให้ไปเหนื่อยครับ
แต่ซีเฝ้าศาล เฝ้าบ้านอยู่
ระยะนี้ไม่มาบอกหวยเลยเนาะ มาวันปีใหม่มาให้56ลูก
ครับ
ทางล่างมุจลินปูมุจลินนี่ให้544ลูก เซมาบอก56บอก ผิดกันเฮ่เลยแต่เฮหัวใหญ่ลูกนะ เดี๋ยวนี้แกให้ไม่แม่นแล้วลูกเนาะ แม่นไหมลูก
ที่ไหนครับ
ที่สาวตะเซ่นะลูก
ก็แม่นครับ
เมื่อกี้ก็เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
อยู่ในหลักกิโล
79
ทั้งบนทั้งล่าง
มีงวดนั้นนะลูกข้างบนข้างล่างเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานี่แหละครับ 79ตรง
ที่นี่ก็ได้ลูกล่างคนนี้เขียนให้ลูกเขียนให้มันออก979ลูกนะ ทางนี้ให้897ลูก
ครับ
ข้างล่างให้61กับ41ลูกสองตัวลูก
อ๋อครับ
สาธุสาธุลูก จะหนีมันลูก นี่จะเอาให้ได้5ติดตัวเลยลูกมันอยากอั้นก็ดีนะลูก
ไม่ได้เลย
ยังได้ ตัวเดียวตรงๆเนาะ
ไม่ได้สิ มันไปแกล้งคอยเปลี่ยนหวยกันหมด
งวดนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะลูกนะงวดที่สองลูกเที่ยวที่แล้วให้มาก็มาออกลอตเตอรี่ลูก429ลูก ทางล่างนี่เขียนให้อะลูก897นะลูกถูกของทางล่างมีล่างมีล่างถูกลูก ครึ่งเดียวครึ่งเดียวลูก บุหรี่ก็ไม่ได้ดูลูกเนาะ โอ้ ระวังหวยลาลูกนะของพ่อปู่ลูก
ปู่ก็ให้แต่หวยลาวอยู่แล้ว
งวดที่แล้วก็มาให้3ตัวก็เป็นโต๊ดลูกงวดนี้จับกันให้ดีนะลูกนะ
ของหัวใหญ่นะปู่เอาตรงๆนะ
ยังอยู่อีกกี่วันเนี่ยลูกวันนี้วันที่เท่าไรลูก
วันนี้วันที่21แล้วครับ
โอ้ยังอยู่ตั้งหลายวันเนาะไปเอาอยู่ไม่รู้เลย
เอาให้อยู่เลยค่ะ
จะปีนขึ้นไปถึงไหมลูก
เอาให้อยู่ค่ะ
ปู่จะให้ไปสองหางก่อนนะลูกนะ
ครับ
ถ้าวันไหน วัน ถ้าจะให้แน่นอนต้องวันหวยออกลูกแน่นอนลูก จะเอาอยู่วันลูก เอาปู่ครับขอครับขอโชคขอลาภขอบุญบารมีเบื้องบนครับปู่ครับลงมาครับ ขึ้นไปดูมาให้ได้ครับเบื้องบนครับปู่ครับ ช่วยเหลือหน่อยครับวันนี้ตีมากันทางไกลครับขอโชคขอลาภครับ มีแต่ตาดำๆมากันไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีโชคไม่มีลาภกันทางไหนเลยมาด้านโดนมาครับมาบ้าน ปู่ครับมาที่สำนักนี้ครับให้ปู่ช่วยเหลือหน่อยครับ ล่างว่าจะไม่นั่งครับล่างจะขอวันออก ขึ้นไปเอามาให้ได้ครับไปขอมาให้ได้ครับ ปู่ที่อยู่ข้างบนครับปู่ตาทิพย์ตาซ้ายตาขวาต้องเห็นหมดขอเห็นโชคเห็นลาภขอ เห็นบุญบารมีเบื้องบนครับ ขอก่อนครับ ขอเปิดโชคเปิดลาภก่อนครับ เอาปูจะให้ไปสองหางได้ไหมลูก
ครับ
ได้ค่ะ
มันจะอั้นหางนึงนะลูกนะ ถ้าจะให้แม่นคืนวันออกลูก ปูจะได้คืนนั้นทุกงวดลูก มีเด็กน้อยมีเบื้องบนขึ้นไปลูกแล้วจะลงมาบอก เด็กบนหิ้งเด็กกลางดง แล้วผีบริวารของบนหิ้งนี้เขาจะขึ้นไปดูกันลูกนะ งวดเนี่ย ถ้าไม่เบิ้ลก็ กลัวจะเบิ้ลนะลูกนะตัวนี้ลูก โอ้ยใช่ลูก
เอาเลย
ปากกาปากกา
ปากกามันมี
อะไร
กาไม่ออก
น่า ใช่ไหม
ต้อง แล้วไหมเอา
เดี๋ยวพ่อนี่
พอเดี๋ยวแป๊บนึงมีปลานะเอาใหญ่ๆเลย
ถ้าเบิ้ลมันจะตัวนี้ลูก
เอาพอ
เอาเลย
แดงแดงแดงๆเลยค่ะ
งวดนี้นะลูกนะ อันใหญ่มันเราไปไหนเลย
อยู่ในรถ
8 2 8
8 2 8
4นะคะ
ที่ดังนะหวยตัวนี้หลายอาจารย์ที่ออกมาเลย28เนี่ย
นี่ปูได้ตั้งแต่คืนแรกแล้วลูกนะ
ได้ตั้งแต่คืนแรกแล้ว
ใช่ลูก เหมือน897ลูก ตัวเนี้ยลูก
4
ระวังให้ดีนะลูกนะ
4 5
4 5
7
7
4 5
กลางลูก
2 7
2 7
โอ้ให้ตัวเดียวเท่านี้นะลูก มันจะมีตัวกัน 50 นะลูกแต่ปูไม่ได้ให้ลูกนะ27นี่ตัวเก่งนะลูกนะ
แคปไว้นะคะท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วแคปไว้นะคะ
เลขล่างนะลูกตัวกันนี่50ลูกแต่ปูไม่ได้ให้ลูก
ตัวกันนะ50แต่ปูไม่ได้เขียนไว้นะคะ ตัว
ระวังนะลูกนะถ้าตัวบนไม่มามาตัวล่างลูก
กัน 50
ตัวล่าง3ตัวนี่ลูกถ้าตัวบนไม่มาตัวล่างนี่ลูก457นี่ลูก งวดเนี้ยลูก
1 กุมภา
ถ้าเขาไม่ล็อกเบิ้ลเขาไว้ข้างบนลูกนะ มาตัวล่างลูก457นะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปูให้กันสองหางลูกเนาะ
ปูให้สองหาง
ที่เอาให้หางเดียวลูก อ้าวเก่ง5 4 5 7ลูก เก่งเท่านั้นลูกนะ
เจง457
457
457เต็ง
450
เต็ง
ตัวกันนี่ 28ลูก
ตัวเก่ง
ครับ
ตัวเน้น
กัน828
ซื้อติดไว้มั่งนะลูก828นะลูก
เน้น457นะครับ4
457ลูก เลขล่างนี่ เน้น27ลูก
เน้น 27
50นี่ตัว
เน้น
นะครับ
กันลูก
27 50ตัวกัน ตัวเก่ง457นะคะ
จำไว้นะลูกนะ
จ้ะ
ซื้อเลยลูกนะ
ทำการ50นะครับ
อั้นเนี่ยมันอันนั้นมันอั้นเนี่ยหวยมัน
หาซื้อก่อนลูก
ไม่ขายเลยเจ้ามือไม่ขาย มันไม่ส่ง เลขอั้นมาให้ด้วย
457 นะครับ
รัฐบาลไทยนะคะ
ลอตเตอรี่นะครับ
เน้น457
ไม่ใช่ลอตเตอรี่ลูก
828ตัวรองนะครับ
หวยใหญ่ลูกนะ
จ้ะ
สองตัวก็27กัน50
ให้แค่นี้นะลูก
นะครับ8 457ครับเต็ง
รถ
เอากันไม่ได้ก็
เชื่อแบบว่า
กูก็ไม่รู้จะช่วยยังไงลูกนะเจ็ดมันย้อนมา
มาแคปนะคะแคปนะคะ วันที่ 1
งวดที่แล้วมันออก979ลูกใช่ไหมลูก
กุมภาพันธ์นะคะ
ใช่
ตัวกัน50นะคะ3ตัว828 457แล้วก็ เน้นนะคะ
ก็อยากจะเปิดหน้าถ้าสองตัวนี้เข้าเปิดสำนักไม่รู้เอายูทูบมาไม่รู้ลงไม่รู้
27 นะคะ แคปไว้นะคะ นี่ค่ะ
ทบเขาอยู่ไกล
แคปไว้ค่ะแคป
ล่างจะได้ไม่ปิดลูกนี่ปิดเขาคนเขาจะมากันเยอะลูกนะ
เห็นไหมคะ
ล่างปิดลูกเดียว
กัน 50นะคะ
ใครเจอก็ถามใครเจอก็ถามได้เลขตัวไหน
3 ตัว 828 457นะคะตัวเก่งแล้วก็2ตัว27นะคะ
เยี่ยวเลยลูก
เน้นนะคะ
เขายังดังได้เราก็ดังได้เหมือนกันล่างเปิดไปทีเอาจะปิดปิดปิด
ขอให้ปู่ให้เน้นๆสามตัวสองตัว
นี่งวดที่สองลูกนะงวดแรกนั้นให้544ลูก
สามงวด
งวดแรกให้544อันนี้งวดสอง
แล้วก็มา897งวดสองแล้วมางวดนี้งวดสามปีใหม่เนี่ยลูก แต่ล่างได้ตลอดลูกทั้งลาวทั้งไทยได้กินตลอดได้เลี้ยงครอบครัวตลอดลูก ไม่เคยพลาดลูก เขาไม่ให้ล่างซื้อเยอะ ยังมากก็100 200แค่นั้นนะลูก อย่าลืมนะลูกนะ ตัวเนี้ยลูกจดไปเลยลูกสองตัวนี้
ไม่ลืม
828นี่ ถ้าเขาไม่จับมาวางก็ สองตัวนี้ต้องออกตัวแต่พ่อว่าจะเป็น457นะลูกนะตัวเน้น ตัวปังๆนะลูก ตัวรองกลัวจะเป็น828นี่ลูก27นี่ไปหาลอตเตอรี่มั่งนะลูกนะ เลขล่างลูก
ครับผม
เอาหลัก927ลูก ซื้อลอตเตอรี่ลูกเอาหลัก927
927เอาหลักเก้า
เพราะ งวดนั้น ซื้อรางวัลที่หนึ่งกันมีผิดอยู่คนละแต้มใช่ไหมลูกข้างหน้าเลี้ยงหมดเลย ผิดอยู่ตัวเดียวลูกคนละแต้ม ทำที่ดีทำที่ให้ไปซื้อ งวด757นะลูก เอามีอะไรอีกไหมลูกเนาะ
ไม่มีเลย
ลูกนี่สมควรนั่งได้แล้วลูกนะ ได้เวลาแล้วลูกร่างจะได้ถอยมาทีแล้วนะ ร่างรับมาหลายปีแล้วลูก อยากนั่งไหมลูก ทำยังไงให้รับร่างได้นะ อยากนั่งไหมลูกบอกพ่อดิลูก
ไม่มีล้างลง ล้างมันคัดกัน
ลงสิลูก
ล้างมันคัดกันอยู่นะ ลงเลย
เดี๋ยวร่างเขาถอยเองเลยให้เขาถอยมั่งลูกถึงเวลาเขาแล้วหลายปีดีดักแล้วลูกนะ จนอายุป่านนี้แล้วเนาะ เอาแค่นี้ลูกนะจำไว้ลูกนะสองหางนี่ซื้อไปเลยลูกเน้นหางล่างนะอย่าหนักมือนะลูกนะ พ่อจะบอกแค่นี้นะลูก457นะลูกนะ ตัดเล่นให้ดีนะลูกนะ ตัดไปมั่งลูก เพราะเดี๋ยวนี้หวยมันชอบออกตัวตัดลูก ตัวโกงมันเอายากลูกนะ แต่ที่ได้มาที่นี่มีแต่ตัวโกงตัวโกงนะ อ้าวแค่นี้ลุงนะ
ครับ
กระจายบอกบริวารลุงนะบอกไอ้ดำด้วยไอ้ดำที่อยู่เมืองใหญ่ แล้วก็ไอ้ดำที่ ไอ้ดำมาซื้อหนักนะ
ท่านผู้ชมแคปไว้นะคะแคปไว้เดี๋ยวให้ดู
บอกหางล่างลูก
แม่แมวรายร่างแม่แมวนะคะ
457นะลูกบอกไอ้ดำซื้อ
ที่อำเภอสูงเนินนะคะ
พันคูณพันให้มันซื้อไปเลยลูก
แคปไว้นะคะท่านผู้ชม
พันคูณพันเลยนะ
ในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะคะ
หางเนี้ยลูกให้มันซื้อไปเลย
นี่ค่ะ
พันคุณ